ครับ กราบสวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ผมมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปที่อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับ เพื่อที่จะไป survey ว่า สถานที่ที่จะต้องทำฟาร์มถั่วงอกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ด้วยความบังเอิญครับ ผมผ่านมาที่อำเภอเมือง ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะมี FC ท่านหนึ่งนะครับ คือคุณพี่ณัฐกิจ จ่ายจันทร์ ทำถั่วงอกมายังไม่นานนะครับ ผมก็นึกขึ้นได้พอดีว่า พี่เขาอยู่แถวเนี้ยแต่ผมก็หลงทางนะครับ เดี๋ยวไป ตามหาบ้านพี่ณัฐกิจจ่ายจันทร์นะครับ ผมเข้ามาในอำเภอเมือง เลยอำเภอบ้านเข้ามาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปตามดูว่าการเริ่มต้นทำถั่วงอกของพี่เขาเริ่มต้นเป็นแบบไหนบ้าง เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปตามพร้อม ๆ กันนะครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ผมหลงทางครับ
เป็นไง
ผมมาหา
ครับผม
พี่ณัฐกิจจ่ายจันทร์
โอ้ครับนี่แหละครับนักกิจ
เอาเหรอ
พอดีติดแมส้แล้วก็ใส่หมวกแล้วมันจำ
โอ โอ้ เหรอมาเจอตัวจริงเลยเหรอเนี่ย
ตัวจริงครับ
โอ้ยไอเราก็มาตามหาถาม
กลางทุ่ง สวัสดีครับผมคุณนายครับสวัสดีครับ
อ๋อครับ ตอนนี้ผมมาถึงบ้านคุณพี่ณัฐกิจจ่ายจันทร์แล้วครับ
ครับผมบ้านเซี่ยวน้อยครับ
อ๋อบ้านเชี่ยวน้อยเนาะอ๋อ
บ้านเซี่ยวน้อย
คืออย่างนี้ครับวันนี้ผมพอดีผมผ่านมาที่อำเภอ
ตำบลบ้านค่าย
มาทาง จังหวัดชัยภูมินี่เนาะผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ
ครับผม
FC ของเราคนหนึ่งอยู่แถวนี้
อ่า
ผมก็เลยอยาก มาดู
ครับผม
มาถามข่าวมาว่ามันเป็นยังไงการทำ โรงงานเป็นยังไงบ้างให้ผมช่วยเหลืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมโอ้พอดีเลยกำลังเจอปัญหา
เหรอ
ความทุกข์เกิดขึ้นตั้งจิตอธิษฐานว่าโอ้ทำไงจะหายเหม็นหายเน่ามันหนาวทำไมมันเน่า
<laughs> อ๋อ มันเน่าใช่ไหม
มันเน่า
โอเคมาวัน
เดี๋ยวจะพอ
นี้เรามาแก้ไขให้ FC ทั่วโลกได้ดูกัน
ครับผมครับผม เชิญข้างใน
ว่ามันเน่ายังไงโอเคโอเคครับ
ครับผมเชิญไปดูตรงเนี่ยทำตามอัตภาพอ๋อนี่ครับได้เลย
ได้เลยครับคือสถานที่
ครับผม
นะสถานที่ที่เพาะถั่วงอกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตอนนี้อันนี้ออกพรุ่งนี้เช้าครับพรุ่งนี้เช้า
โอ้ โอเคโอเคโอเค
ออกพรุ่งนี้เช้า อ่า
อันนี้ออกพรุ่งนี้เช้าเนาะ
มันหนาวว่าช่วงนี้มันหนาวจัดชัยภูมิหนาวจัดก็มัน
อืม
ก็
ถั่วงอกสวยนี่ครับ
ก็พอได้พอได้
ถั่วงอกถั่วงอกถือว่าสวยเลยล่ะ
พอได้ เมื่อวัน
ถือว่าสวยนะ
ตลาดเขาขาดตลาดมาขอซื้อ
แข็งแรงไหมโอ้โหแข็งแรงมาก
แบ่งขายไม่ได้ก็ขายแต่เฉพาะลูกค้าประจำ
นะครับ สถานที่ของพี่ณัฐกิจเนี่ยนะครับ
แปดริ้วครับ ครับผมเป็นสถานที่เริ่มที่ทำเพิงนอนเล่นเฉยๆแล้ว
ปกติแล้วการที่เราเพาะด้วยกล่องด้วยบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ย
ครับ
มันจะต้องใช้น้ำอัตโนมัติ
ครับ
นะครับ
ก็เลยทีนี้
แต่ ทีนี้ การที่มันมีการเน่าเนี่ย เรื่องเดียวเลยคือน้ำไม่พอ
อื
นะครับเรื่องเดียวเลยคือน้ำไม่พอน้ำน้อย
น้ำน้อยน้ำน้อยเนาะ
เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับวิธีการวันนี้ก็ออกวันหนึ่งก็เกือบ100 โลไหม
นะครับผมประมาณ
เกือบ100 โล
ดาว อัพดาวอัพอันนี้
อันนี้ก็
เมื่อเช้าปลูกเมื่อเช้า
อ๋อนี่ปลูกเมื่อเช้าโอเคถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวนะผมจะเอาออกมาให้
ครับผมปลูก
FC เราดู
เมื่อเช้า
โอ้หอมกลิ่นหอมเนี่ยครับ
กลิ่นหอมอยู่นะ
อันนี้จะเข้าสู่เพิ่งปลูกใช่ไหม
ปลูก
จะเข้า24 ชั่วโมง
ปลูก6 ทุ่มตรงครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคนี่ก็โอเคครับถูกหลัก
ปลูก 6 ทุ่มตรงอันนี้6 ทุ่มตรง นะปลูก 6 ทุ่มตรง6 ทุ่มตรง
อันนี้ก็เทคนิคการ
เพราะว่าผมออกตี 3
ครับ
รอบของมันออกล้างตี 3แล้วก็ส่งตลาดส่งขาประจำ
คือ วิธีการลดน้ำ พี่ณัฐกิจลดยังไงลองทำสาธิตให้ผมดู
ก็
ลองสาธิตให้ผมดูนะครับ
อันนี้คือ กล่องที่มีเม็ดถั่วที่เพาะนะฮะปลูกแต่ว่ากล่องเปล่าข้างบนนี้กล่องหนึ่งไว้สำหรับรองน้ำเป็นฝักบัวใหญ่
ครับ ก็ไม่มีอัตโนมัติ
เป็นฝักบัวใหญ่ก็คือ ไม่มีนี่แมนนวลใช้แบบ
อ่า
ธรรมดาพื้น
ครับ
คือทำแบบตามอัตภาพของตัวเองทำได้
ครับ ก็คือทำอย่างนี้
ทำง่ายๆก่อนง่ายๆก่อน
อ่า
ง่ายๆทดลองฝึกวิทยายุทธไปด้วย
ครับพี่ลดแบบนี้
ครับผมรถแบบนี้ครับทำแบบนี้
แล้วพี่ลดกี่กระบะเอ้ยกี่กระมังกี่ถังเนี่ย
รถ อันเนี้ย5 ถังถึง6 ถึง 7บางครั้งประมาณนี้5
อืม
ถังอัพ
ครับ
ขั้นต่ำคือ
ครับ
standby ที่5 ถังเพราะว่าผมตวงแล้ว
ที่
ถัง2 ถังนี่20 ลิตร
อ่า
ผมนับจำนวนลิตรแล้ว
อ่า
ก็ มันก็ตามสถานการณ์นะบางครั้งร้อนบางครั้งอากาศเย็นจัดนี่เราก็อยู่ประมาณ5-6
อืมอืม
ถัง ถ้าร้อนจัดเราก็เพิ่มจำนวนเอาเพราะว่าเรา
ครับ
manual
อืม
เราไม่ได้ตั้ง auto ดูบรรยากาศล้อมรอบด้วย
ครับ
นะครับทีนี้ ผมก็
อ่า
เฝ้าอยู่นี่ทั้งกลางวันกลางคืนนอกจากไปส่งลูกค้าประจำแค่นั้นเอง
อืมอืม อ๋อตรงนี้ก็คือสถานที่นอนเฝ้าเลย
เฝ้าเลย
ผมจะแก้ไขให้นะ
ครับผม
วิธีการไม่ให้เน่า
ครับ
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวใช่ไหม
ง่ายนิดเดียวครับ วิธีการไม่ให้เน่าเราต้องนึกอย่างนี้ว่า เราไม่มีอัตโนมัติ
ไม่มีอัตโนมัติ
ตัวเราเนี่ยแมนนวลอัตโนมัติในตัว
แมนนวล
เราต้องทำให้มันได้เหมือนอัตโนมัติเพราะระบบน้ำ100 กิโลต่อแถวเนี่ย มันจะต้องใช้น้ำต่อแถวเนี่ย แถวละ200แถวละ200 ลิตร
200 ลิตร
ห้ามน้อยกว่า200 ลิตร ถ้าพี่ลดน้อยกว่า200 ลิตรเมื่อไหร่ถั่วงอกเน่าทันที
นอกทันที
เพราะการผ่านของน้ำผ่านถั่วงอกมันเป็นอย่างนี้ครับ อันที่หนึ่งระบายความร้อนการที่สองดูดซึม มันจะทำงานพร้อมกันไม่ได้
ทำงานพร้อมกันไม่ได้
ข้อที่หนึ่งนะครับใน1 นาทีแรกมันจะเป็นการระบายความร้อนก่อน ก๊าซในตัวเขาเยอะมากยิ่งวันที่สามกับวันที่สี่
ระบายใช่ ใช่ใช่
นาทีแรกเขาจะระบายความร้อนพอนาทีที่สองมันจะเป็นการดูดซึม ถ้าเกิดสองอย่างนี้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
ต้องผ่านไปก่อน ต้องระบายความร้อนให้หมดก่อน ตาหรือรากถึงจะทำงานทำการดูดซึม
เริ่มดูดซึม
แต่ถ้าเกิดว่าการระบายความร้อน ไม่ผ่านไป เขาระบายความร้อนยังไม่หมดมันจะไม่มีการดูดซึมดังนั้นเราหยุดให้น้ำก่อนถั่วงอกก็จะเน่า แค่นี้เอง
ต่อเนื่อง
ต้องให้น้ำเยอะๆวิธีการ วันที่1ที่2พี่ให้น้ำสี่อันนี้ได้4หรือ5ถังได้
4-5 ถังได้
แต่วันที่3ที่ 4พี่ต้องให้ประมาณ
ตาขึ้นไปเริ่ม เพิ่ม
10 ถึง 20ถัง ต่อเที่ยวมันถึงจะหายเน่า ไม่งั้นพี่ก็จะสูญเสียเงินเปล่าๆใช่ไหม
ครับผม
หมดทั้งทุนหมดกำไรก็ไม่มี
คือมัน
ถั่วงอกก็ไม่ได้ตามจำนวน
ไม่ได้ตามจำนวน ไม่ครบ
แต่ พี่มาถูกทางถั่วงอกสวยนะครับ เนี่ยผมถือว่า
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ผมถือว่าถั่วงอกสวยมากนะ
อันนี้ออกตี 3พรุ่งนี้ ก็สเปคน่าจะได้ใกล้เคียงกับมาตรฐาน
ผม สวยสวย สวยครับสวยแต่ว่าขาดน้ำ
ครับ
ลักษณะดูง่ายนิดเดียววิธีทำถามว่าทำไม อาจารย์วูดดี้ทำไมถึงรู้ว่ามันขาดน้ำ
อืม
เนี่ย มันขึ้นไม่เสมอฝั่งนี้ได้น้ำเยอะมันจะนูนเห็นไหม
อ่า
ฝั่งที่น้ำไม่ถึง
แฟบอืม
มันจะแฟบลงอย่างนี้
อืม
เนี่ยดูง่ายนิดเดียว
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าถั่วงอกมันขึ้นมาเสมอกันปุ๊บไม่เป็นหลังเต่า
อ่าอ่า
มันไม่เป็นหลังเต่าเมื่อไหร่นั่นแหละแสดงว่าพี่ให้น้ำเพียงพอ
นั่นนะ ยังพอ
แต่ถ้ามีการยุบแหว่งหน่อยยุบหน่อยตรงใดที่ใดที่หนึ่งยุบ
นั่นคือ
แสดงเน่า
น้ำไม่ถึง
เน่าแน่นอน นะครับแต่เนี้ยด้านเนี้ยน้ำไม่ถึง วิธีการแก้ก็คือวันที่3กับวันที่4ที่ถั่วงอกจะออก
จะเริ่มมา
ที่จะออกนะ
3-4
ที่ถั่วงอกจะออกเนี่ย
3-4เริ่มเพิ่ม
พี่ต้องเพิ่มจำนวนน้ำให้เยอะเลย
จำนวนน้ำ ออก
เพิ่มให้เยอะๆต่อเที่ยวเลย
อย่าให้อัตโนมัติอยู่คงที่
ใช่
<laughs> อย่าให้อัตโนมัติเมนนวลอยู่คงที่
<laughs> นะครับ
<laughs> ได้
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ณัฐกิจนะครับเป็นลักษณะของการให้ความรู้
ครับผม ครับผมครับผม
นี่ก็คือ ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมมาเยี่ยมพี่ณัฐกิจแล้วก็มาแก้ไขปัญหาเน่านะครับก็คือ
ครับผม
ยังไม่มีเงินทำอัตโนมัติ
ครับก็คือทดลองได้
แต่
เมนวล
สามารถทำได้ครับทำเป็นกล่องได้แต่ว่าเราต้องให้น้ำเยอะมากกว่าเดิม
ครับผม
แล้วก็การให้น้ำ นะครับไม่มีอัตโนมัติแต่ว่าต้องตักให้เยอะๆให้เยอะๆเลยน้ำแค่นี้ไม่พอพี่
อืม
ต้องหาถังมาใส่อีกเสริมอีก
ไม่เปิดเพิ่มเรื่อยๆเปิดเพิ่มตลอด
นะครับ นั่นแหละ ทีนี้
เราต้องเพิ่ม
คนที่เขามีทุนน้อยนะครับ ก็สามารถทำได้
ก็ทำได้ ครับผม
นะครับมัน วันหนึ่ง100 โล80 โล100 โลเราก็มีเงินเดือนหนึ่งก็ประมาณ 40,000-50,000 บาท นะครับวิธีแก้ไขของพี่อีกเรื่องหนึ่งตรงนี้สว่างเกินไป ครับ พี่ต้องปิดลงให้หมดเลยตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช้สแลนปิดตรงนี้ใช้สแลนปิดตรงนี้คืออย่างนี้พี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสว่างถึงข้อที่หนึ่งเราจะสิ้นเปลืองฮอร์โมน
อ๋อมัน
ข้อที่สองถั่วงอกจะเขียว
เขียวแล้วก็ดูดซับเอาฮอร์โมนได้ไปเยอะ
ครับมันทำงานหนัก วิธีการแก้ไขที่ดีที่สุด
กะว่าจะทำสแลมตัวนั้นดึงมานี่เหมือนกันแหละแต่ว่า
ต้องทำพี่ต้องทำ
มันร้อน
ถ้าแสงสว่างชนอย่างเงี้ยถ้าแสงสว่างชนอย่างเงี้ยแสดงว่า มันทะลุนะแสงมันทะลุนะพี่
แสงเรื่องเรื่องแสงเรื่องเรื่อง
แสงมันทะลุมันจะทำให้ถั่วงอกเขียวอ่อนๆเห็นไหมอันเนี้ยถั่วงอกมันจะเขียวอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ
รู้แล้วรู้แล้ว
วิธีการ
โอเคครับโอเค
ปิดฝาตรงนี้ข้อที่หนึ่งมันจะทำให้ถั่วงอกอ้วนขึ้นข้อที่สองประหยัดน้ำข้อที่สาม พี่จะประหยัดฮอร์โมน นะครับ โอเคครับ พี่ณัฐกิจเป็นไงบ้างวันนี้
โอ้รู้สึกดีใจเป็นพิเศษเลยเพราะว่า เมื่อเช้าเพิ่งตั้งจิตอธิษฐานว่าเอ๊ะถั่วงอกเน่าจะปรึกษาใครเนาะหาตามคลิปต่างๆก็ยังไม่ลงตัว
ครับ
พอตกบ่ายมา อาจารย์วุฒิ เราเคยเป็น FC แล้วโทรหาก็บอกว่าจะผ่านมาแถวนี้ก็เลย
โอ้มันบังเอิญมากเลยเนี่ย
บังเอิญมากเลยเหมือนสวดมนต์เมื่อคืนตั้งจิตอธิษฐานโอ้จะมีใครมาช่วยเหลืออะไรประมาณนี้เราโอ้โหรู้สึกดีใจมากๆเลยครับผม
เออ นี่ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับคนที่มีบุญส่งกระแสจิตถึงกันบุ
ใจมาก ครับผมเหมือนหนึ่งสิ่งปาฏิหาริย์มาช่วยเหลือเลยว่าโอ้ทั้งเขียวทั้งเน่าอะไรนี่จะแก้ไขยังไง
ญนั้นมันจะส่ง มันก็แปลกนะ ผมขับรถผ่านมาผมนึกขึ้นได้ว่า
ครับผม
เอ๊ะพี่ณัฐกิจอยู่แถวแถวนี้นี่ลองโทรหาหน่อยสิบังเอิญ
ครับ
บังเอิญเหลือเกิน
<laughs> ด้วยเหตุบังเอิญแล้วเกิน
<laughs> ฝากอะไร ฝากอะไร FC เราสักหน่อยไหมพี่
ครับผม นอกเหนือจาก สิ่งที่พูดมาผ่านมาก็คือขอขอบคุณอาจารย์วูดดี้ที่ มี เมตตาแล้วก็ผ่านมาให้ความ กระจ่างในการทำถั่วงอก
ครับ
ระดับ
แบบครอบครัว
แบบ Family Mini แต่ว่าอนาคตก็คือเป้าหมายก็คือค่อยจะพัฒนาและปรับปรุงไปเรื่อยๆก็
ครับ แบบมินิ แต่มันสามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้สบายๆเนาะ
ครับผม ก็ส่งตอนนี้ยังไม่มีตลาดใหญ่ก็คือ มันเจอภาวะโควิดนิดนึงแล้วก็เราก็ส่งตามลูกค้าประจำที่มีอยู่
ครับ
เราไม่ให้เขา ขาดถั่วงอก เพราะว่าช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าร้อนบางทีถั่วงอกสะดุดอย่างนี้เราจะไม่ให้เขาสะดุดเราจะส่งลูกค้าประจำก่อนแล้วค่อยขาย ตลาดทั่วๆไปที่เขามาขอซื้อประมาณนี้นะครับ
อืมดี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 ค่อยๆปรับปรุงไป
ก็จะพยายามปรับปรุงให้
ค่อยปรับปรุงนะตามที่แนะนำนะพี่นะ
ได้มาตรฐานมากขึ้น ครับผม
แสงสว่างกับการให้น้ำเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ
ครับผมก็เดี๋ยวจะพัฒนาและปรับปรุงไปเรื่อยๆ
แล้วก็ พอพี่ พอพี่ผ่านไปอีกระยะหนึ่งมันก็จะกลายเป็นมืออาชีพขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม จะ
นะครับ
พัฒนา
โอเคครับฝาก
ขอบคุณ
FC เราสักนิดนึง
ฝากว่าทุกอาชีพ ก็ทำมาหลายอย่างแล้ว แต่ว่าก็พยายาม หาเสาะแสวงหาก็คือ point นี้ก็คือตรงกับความต้องการแล้วว่าจะต้องทำให้ได้ดีที่สุด แต่ว่า
อืม
ตอนนี้อยู่ในระหว่างพัฒนาก็ ทุกอาชีพทำได้ครับ ไม่ว่าคนรวยคนจนสามารถทำได้หมดเลย สามารถสร้างอาชีพให้กับ
อืม
ลูกหลานเราได้ เพราะว่า
ครับ
มันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่ง สามารถทำเงิน
ครับ
เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ก็คือ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ณัฐกิจมาก
ครับผม
ที่ได้มาเจอมาพูดคุยแก้ปัญหาร่วมกัน
ครับผมขอบคุณอาจารย์วุฒิครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับพี่เขาแล้วนะครับ สิ่งที่ต้อนรับวันนี้โอ้โหไข่มดแดง ถูกใจคุณนายมียำไข่มดแดงวันนี้ไข่มดแดงจะยำเหรอ
อืม ค่ะโลละ600ซื้อมาครึ่งโลซื้อมาโลนึง
เอ้า เหรอ
อืม
โอ้โหเดี๋ยวนี้โลละ600เลยเหรอ แล้วก็มีนี่ อาหารพื้นเมือง เป็นอาหารพื้นเมืองแต่หากินยากครับ
อืม
ดักแด้ครับดักแด้
อืมอร่อย
นี่ดักแด้แก้มเบียร์
อืมอืมอืม
โอ้โหขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ สำหรับการต้อนรับแบบลูกทุ่ง มีดักแด้แล้วก็ เราจะก้อยไข่มดแดงกัน
เอาอืมนี่ลาบปูลาบปูเอาช้อนมาชิมลาบปูนี่ไงเอาช้อนมาชิมลาบปูสิ
นะมีลาบปูด้วยเหรอ แล้วก็มีลาบปูด้วย
อืมยำไข่
นะครับวันนี้อาหารต้อนรับ
ยำไข่มดแดงก่อน
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงตอนนี้
ไข่หอมแล้วค่ะ
ใส่หอมขึ้นมา
ยำมันค่อยแซ่บ นี่ โรยใส่เหลือแต่น้ำปลาร้าอย่างเดียวนอกนั้นครบหมดแล้วยิ่งพริกขั่วนี่โอ้โหหอมมากเลยข้าวคั่วนี่
โอ้โห หอม ทำไมมันหอมแท้
ทำเอง
นี่เรือน้ำปลาร้าเหรอ
น้ำปลาร้า ปรุงรสกับมีเดียว
โอเค
เนี่ย
ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป
ใส่น้ำปลาร้า2 ช้อนพอ
ใส่2ช้อนเหรอครับ
อ่ะเราไม่ใส่น้ำปลา
ใส่2 ช้อนก่อนโอ้โห
2 ช้อนก็พอดีเลย
กินพริกผงกับต้นหอมแล้วก็น้ำปลาร้าเตะจมูกอ่ะ
อื ม อืมเนี่ยลาบเป็นครึ่งโลนะเนี่ย
ปาด
นี่ผ้าเช็ดมือเขาใช้ผ้า
ยอด ครับ
นี่ผ้าอยู่นี้
อืมหอมมากเลยหอมข้าวคั่วมากเลยกลิ่นออกไปถึงโทรศัพท์ไหมคะเนี่ย
กินทะลุจอไปทั่วโลกเลยครับ
กินทะลุจอ
อืม
กินข้าวคั่วหอมจริงๆอะ
ดูปากคนชิมได้ไหมคะ
ชิมหน่อยที่คุณยาย
ขออนุญาตนะคะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยหากินมานานแล้วอ้าว
คุณ นายถั่วงอกจะกิน
อืม
เป็นไง แซ่บหลาย
อืม
สุดยอด